ปราจีนบุรี ไอ้โรคจิตแอบถ่ายรูปเปลือย ขโมยชุดชั้นใน ถ่ายคลิปร่วมเพศเมียขาย พันตำรวจตรีสมชาย พฤษไพบูลย์กิจ สารวัตรเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกบินทร์บุรี ได้รับแจ้งจากนางสุมาลี ขอสงวนนามสกุล อายุ ห้าสิบสอง ปี อยู่บ้านตำบลนนทรี อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ว่าเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม เวลา ยี่สิบ นาฬิกากำลังอาบน้ำในห้องน้ำภายในบ้าน ซึ่งเป็นบ้านปูนชั้นเดียว ได้ยินเสียงผิดสังเกต ทางด้านหลังห้องน้ำ หลังจากอาบน้ำเสร็จ ลูกชายบอกว่าเห็นนายปรีชาพุทธสะอาด อายุ สี่สิบเอ็ด ปี บ้านอยู่ติดกัน เดินกลับเข้าบ้าน คืนที่ผ่านมานายชินวัตร บึงโบก ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบห้า ตำบลนนทรี ได้ไปเรียกตัวนายปรีชาที่บ้านออกมาคุยกัน เนื่องจากนายปรีชามีอาการคล้ายคนติดยาบ้า จึงได้สอบถามนายปรีชาจนยอมรับว่าเสพยาบ้ามานานแล้ว และยอมรับสารภาพ นำคลิปภาพโป๊ที่แอบถ่าย รูปโป๊เปลือย ขณะที่นางสุมาลีกำลังอาบน้ำ และรักชุดชั้นในของนางสุมาลีไปจำนวนหนึ่ง หลังจากรักชุดชั้นในไปแล้ว ได้กระทำการจินตนาการต่างๆ และทิ้งไว้ตามป่าข้างบ้าน และยอมรับว่าได้ถ่ายคลิปโป๊กับภรรยา และส่งขายในกลุ่มทางเฟซบุ๊กคลิปละ ยี่สิบ บาท จากนั้นได้แจ้งให้นางสุมาลีทราบเรื่อง และนำตัวนายปรีชาไปตรวจหาสารเสพติด แต่ระหว่างทางนายปรีชาได้หลบหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปได้ หลังจากที่นางสุมาลีทราบเรื่อง รู้สึกหวาดกลัวกับเรื่องที่เกิดขึ้น จึงได้เดินทางมาแจ้งความกับตำรวจ เพื่อให้ตำรวจติดตามตัวนายปรีชาดำเนินคดี ซึ่งชาวบ้านที่เป็นผู้หญิงต่างหวาดกลัวนายปรีชาเป็นอย่างมาก และไม่รู้ว่านายปรีชาได้แอบถ่ายรูปโป๊เปลือยเพื่อนบ้านกี่คนแล้ว นางสุมาลียืนยันว่าจำภาพของตัวเองที่ยืนอาบน้ำในห้องน้ำได้ดี รู้สึกหวาดกลัวนายปรีชามาก ไม่คิดว่าจะกล้าทำได้ถึงขนาดนี้ นายชินวัตร บึงโบกผู้ใหญ่บ้านได้กล่าวว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาสงสัยนายปรีชาได้ไปเรียกนายปรีชาออกมาสอบถาม นายปรีชายอมรับสารภาพว่าเสพยาบ้ามานานแล้ว และได้แอบถ่ายรูปโป๊เพื่อนบ้านขณะที่อาบน้ำ อีกทั้งยอมรับว่าได้ถ่ายคลิปของเมียขณะที่มีเพศสัมพันธ์กันลงในเฟซบุ๊กขาย ขณะนี้ตำรวจได้ติดตามหาตัวนายปรีชาเพื่อมาดำเนินคดี เนื่องจากชาวบ้านหวาดผวากลัวนายปรีชาจะก่อคดีขึ้น นางดวงดาวและนางกนกวรรณเพื่อนบ้านได้เล่าว่ารู้สึกหวาดกลัวนายปรีชากันทุกคน อยากให้ทางตำรวจจับตัวนายปรีชานำไปบำบัดรักษาให้หายขาด นางปริญญาภรรยาของนายปรีชาได้เล่าว่าไม่รู้ว่าสามีแอบมาถ่ายภาพโป๊ของเพื่อนบ้าน เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และอยากขอโทษทุกคนยอมรับว่าสามีเคยถ่ายคลิปขณะที่มีเพศสัมพันธ์กับตนเองบ่อยครั้ง ขอถ่ายคลิปมีเพศสัมพันธ์กับตนเองเมื่อสี่ปีที่ผ่านมา รู้แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ห้ามสามีไม่ได้ ตนเองเป็นพนักงานโรงงาน สามีไม่ได้ทำงานอยู่บ้านเลี้ยงลูกสาวแทนตนเอง
ตอนนี้เราเอาไม้มาปิดตรงนี้ไว้ใช่ไหม
ใช่เอาไม้มาปิดตรงนี้แล้วค่ะ อยู่ประมาณนี้
เวลาเราอาบน้ำเราก็จะอาบลักษณะอย่างนี้
ใช่มันก็จะอยู่ท่านี้ค่ะเพราะว่าเราอาบน้ำเราก็ไม่ได้ระวังอะไรอย่างนี้ ก็เลยแจ้งผู้ใหญ่ เพราะว่าจะไปแจ้งความก็ยังไม่ได้ไปแจ้งแจ้งผู้ใหญ่ก่อนก็มีการไป เรียกจับกุมค่ะก็เลยแบบเขาก็ยอมรับสารภาพค่ะว่าเขาทำ เขาเป็นคนแอบถ่ายจริง ก็ขณะเราที่เราอาบน้ำแล้วก็เข้ามาในบ้านค่ะ มารื้อเสื้อในถ่ายขาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะลงคลิป ก็เลย ก็เลยต้องแจ้งผู้ใหญ่ให้ประสานงานให้นะคะ
เมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้มีการไปเรียก มาคุย มีตำรวจด้วยสองนายเขาก็ยอมรับค่ะว่าเขาถ่ายจริง
ทำจริง
ทำจริง ถ่ายถ่ายแอบถ่ายจริงทำจริง
กลัวไหมตอนนี้
กลัวค่ะกลัวมากชาวบ้านเขาก็หวาดผวานะคะ
บ้านอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
บ้านอยู่ใกล้กันค่ะหลังบ้านห่างกันนิดนึงค่ะ
อยากจะฝากบอกถึงเจ้าที่ตำรวจยังไงบ้างครับ
ฝากบอกถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าก็คือแบบจับกุมไปแล้วก็ให้แบบว่าดูก็ผู้ต้องหาให้ดีๆหน่อยนะคะ ก็คือแบบว่าเราก็กลัวนะคะว่ามันเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้แล้วบ้านมันอยู่ใกล้กันด้วย แล้วเขาก็ น่ากลัวนะคะ
เสพยาอย่างงอมแงม อ่าเป็นโรคจิตอีกชนิดหนึ่งแอบถ่ายรูป อ่าชาวบ้านแล้วก็ถ่ายรูปเมียตัวเองเอาไปจินตนาการ ทำอนาจารหลายๆอย่าง อ่าในหมู่บ้านจนชาวบ้านผวากันหมดทุกวันนี้ เมื่อคืนนี้ผมพร้อมกำลังผู้ช่วย
บ้านอยู่ใกล้กันนะคะก็เลยว่ากลัว ไม่รู้ว่าค่ำๆมืดๆเขาจะมา ทำอันตรายเราหรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่รู้ แล้วลูกหลานที่อยู่ก็รุ่นเดียวกันก็กลัว
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเล่นด้วยกันอยู่แล้ว
เล่นด้วยกัน ทุกวันเรียนอยู่ห้องเดียวกันด้วยค่ะ
ลูกผู้หญิงอะนะ
เก้าเก้าเทอมหน้า
ใช่ ผู้หญิงเรียนอยู่ห้องเดียวกัน
เก้าเทอมหน้ามาอยู่โรงเรียนบ้านเรานะลูก
ค่ะ ก็กลัวมันเป็นอันตรายสำหรับลูกหลานด้วยเนาะพูดถึง
ไปอยู่ข้างนอกอันตราย แล้วโจรมันตามไป
แต่ก็กลัวค่ะ ถึงจะถึงจะว่า
จะยังมาไม่ถึงอะแหละ
เออแต่แม่มึงเขาไม่อุ้ม
แต่ยัง
แต่เราก็
หรอกมันโตจัด
มาไม่ถึงแต่เรากลัวไว้ก่อน
ต้องกลัวก่อน
มันอุ้มไม่ไหว
นะคะ
นี่อยากจะพูดอะไรไหมเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก็อยากจะขอโทษพี่สาวนะคะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ ก็คือตัวเองก็ไม่รับรู้อะไรด้วยเลย ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น แต่มันเกิดขึ้นแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ขอโทษพี่สาวอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าตัวเองก็ไปทำงานเช้ากลับมืดกลับดึกกลับดื่น แล้วก็เข้ากะกลางคืนก็ไปแต่หัวค่ำกลับเช้าสว่างอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้หรอกพฤติกรรมในแต่ละวันแต่ละคืนเขาทำยังไงไงค่ะ
ได้เห็นคลิปหรือยัง
ตัวเองอะไม่เห็นคลิปหรอกแต่ถามว่าถ้าคลิปตัวเองอะก็รู้แต่ก็ห้ามไม่ได้ไงก็ตามนั้นนะคะ
ครับ ครับแฟนพี่นี่มีพฤติกรรมแบบนี้ มานานหรือยังพี่
คำว่าแบบนี้มานานไหมถ้าเป็นกับตัวเองที่ว่าถ่ายตัวเองอะนะ ก็ตั้งแต่คบกันมานั่นแหละ
กี่ปีแล้วพี่
สี่ปีอะ
สี่ปี ก็ไม่คิดว่าเขาจะมาทำแบบนี้
ใช่ไม่คิดว่าเขาจะทำกับคนอื่น เพราะกับคนอื่นเขาก็ไม่เคยพูดถึงไม่เคยอะไรอย่างเงี้ย
แฟนพี่เสพยาเสพติดไหม
เสพค่ะ
เสพ ยอมรับนะ
ค่ะ
ครับอยากให้ทางตำรวจดำเนินการยังไง
ก็ทำตามหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจอะค่ะ
สุกัญวลีสุวรรณรายงาน